เตอร์มาเรามาทำอะไร มาทำอาหารเอ้ยนี่กูอยู่บ้านเพื่อนนี่กูมาเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็เป็นเกย์เตอร์ เอ้ยมากับพีเตอร์ดิมาด้วยกันมาบ้านเพื่อน
กูก็บอกว่า
โอ้ไปเดี๋ยวกูไปซื้อของกันไป
ต้องทอดก่อน
ทอด
ต้องทอดไก่ก่อนนะครับ
ไอเตอร์กับกูมาหั่นไก่ก่อนดีกว่า
ไม่เคยทำอะไรเลย
ส่วนมากมีแต่คนทำให้
แล้วดูมันจะทำอะไรมันจะกินของคนอื่นเขา
จะทำอะไร
เออมาทำอาหาร
ไหนกินเหี้ยอะไรเนี่ย
มีเขียงป่ะ ขอเขียงนะ
มี
โอ้โหติดกันช้าแน่ๆเลย
เฮ้ย
นี่ของ
กวงเนี่ย
ของดีนี่หว่า
เอ้าใช่เหรอ
อ๋อวะ หั่นข้างหั่นเออ เฮ้ยมันได้น้อยเตอร์ เออนะสมมติอันนี้หั่นไปแล้วเดี๋ยวมาหั่นต่อสองลูกแล้วกัน ทำอาหารไม่เป็นนั่นเนี่ย
แต่เพื่อนบังคับ
มา อยากลองเฮ้ยอยากลองเออ บ้านเก็บกดแม่ไม่ให้ทำ กูรู้แม่มันก็เหมือนกัน อันนี้แข็งอันนี้แข็ง
ฮะ
ว่า
เปลี่ยนลูกเลยเหรอ
ลูกมันไม่แข็งมันแข็งเกิน
แข็งหมดทุกลูก
เฮ้ยนี่ลูกแบบนี้ง่าย
อะไร
กูตกใจ
ตกใจด้วย ต้องบีบมะนาวเข้าปากแล้ว
ได้แล้ว ว้าว
ไหน
สวยแล้วก็แป้งเดี๋ยวแป้งนี้ชุบตอนทอด
แล้วก็
ขี้ฝุ่น
แล้วก็เอามะนาวลงแป้งเลย
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเหี้ยไม่
ได้ละ
ไม่มา
มึงก็ไม่บอกให้หั่นเล็กเนาะ
หั่นให้มันบีบได้
ก็บีบได้เมื่อกี้
คุณรู้สึกไงครับ
ก็แป้งก็น่าอร่อยอยู่นะ
ไหน
เอามาเก็บไว้เทียบไม่ดีเลย ใบงาน
ไม่ส่ง
เอาใบงานมาดูดิ
มันทำมั้งปะ
เดี๋ยว2/7
ตั้งแต่ม.2 เฮ้ยทำไว้เฮ้ย โอ้โห
ไม่ได้ทำนี่
อันนี้กูเสร็จแล้วเว้ย จบแล้ว
จบแล้วไม่ ช่างมัน
กูจะดู ตอนนี้เรารออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
ทำที่อะไร
น้องใส่ไปด้วยเดี๋ยวตอนท้ายก็ใส่อยู่ดี
ไหนมาดูดิ
แป้งเปื้อนหมดเลย
มาชิมนี่
เออมาชิมไหม โอ้ย
โอ้น่ากิน
ไหนใช้ช้อนเล็กกิน
วันนี้พี่อาร์ตจะมาชิม
ปลา
เหมือนน้ำซุปดิ
เฮ้ยน้ำซุป
ลองปลาก่อนนิดนึง
ไม่ได้ปลาเว้ย
เออ
ชิมครับ
เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวบอกเลย
เป็นไงครับ จืด
เปรี้ยวไหม
เออมันจืดนิดนึง
เฮ้ยกูเดาสถานการณ์ได้นะเนี่ย
พอจะจืดนิดนึงอ๋อดีอีก
แสดงว่าไอเตอร์มันโขลกพริกไม่ดี
มันเผ็ดถือว่าเผ็ดเลยเอาชิมดูว่าฮะลองชิมดู
ไม่เอาไม่เอา
ไปลองชิม
สุดท้ายมันต้องกินอยู่ดีเตอร์
อ๋อ
มันจะกินแต่ไก่ไม่ได้
มันดูจืดๆนิดนึงเนาะ
อืม
มึงไม่ค้นนะกูบีบน้ำมันไป
ไม่สงสารลิ้นกูเลย ร้อนชิบหาย
ไม่เบาอ่ะ
ว่าแต่ มันแค่จืดด้วย
พองเลยลิ้นกู
เปรี้ยวยัง
เปรี้ยวแล้วแต่ว่ามันจืดนิดนึงมันขาดเลยวะน่าเอาลองชิมดูมันแปลก
ดูนะครับไอ้เหี้ยนี่เห็นแก่กินนะฮะ
ๆบีบล้อมันเนาะไอ้เหี้ยไม่ใช่
กูรู้แล้วขาดอะไร
ขาดอะไรมันไม่เค็มอ่ะมันออกจืดเลยแล้วไปเอาซอสไหม
MSG อยู่ไหน
MSG
ชูรส
น่ะกูว่าแล้วกูอะไรจะพูดเลย ฮะมันไม่ใช่ชูรสนะ
ไอ้อาร์ต
ก็ต้องก็ใส่
อาร์ตลิ้นกูเป็นไงบ้างวะ มึงทำลิ้นกูอะ
เอาซอส พอละเอ้ยมันก็จืดอยู่แต่
เติมเอา MSG มา
เออมันไม่ใส่ผงนัวเนาะ
ชูรส มันใส่ผงนัวด้วย ชูรส
อันนี้รสดี
เออ
ชูรสเตอร์
อยู่ไหนฮะมึงหยิบ
ไอ้ไง
อ๋อเย้กูลืมดู เออหยิบไป
ใส่นิดนึงพอมันได้อยู่
เอ้ยยิงเยอะเกินไปป่ะน่ะ
เออได้แล้วอ่ะชิมดู ใช่หรอบ้างอร่อย
ไม่เป็นไรไม่อยากลิ้นพอง
ก็เป่าดิเตอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เป่าให้กูมันยัดกูเข้าปาก
อ๋อ
เออ
ทำไมเหนือไม่มาด้วยวะ
ไม่ได้แดกกูพูดเลยไม่ได้ดูบุหรี่ อ่ะ เอากิน
เดี๋ยวเอาเอง
อ่า เนี่ยได้เนาะเออได้หยุดเดี๋ยวทอดต่อเลยทอดไก่ นี่อะไรต่อ ทอดไก่
ทอดหิน
เอาน้ำมัน
เริ่มแรกเทน้ำมันนะฮะ โอ้ย
เทเยอะหน่อยเพราะไก่มันเยอะไง
เทเยอะเลยทั้งหมดเลย
หมดเลยก็ได้ไม่เป็นไร น้ำมันเดี๋ยวเก็บไว้ใช้ก็ได้
แม่งพอดีว่ะที่น่าซื้อเหมือนเดิม
แต่เราซื้อขวดเล็กกันนี่ละ ซื้อขวดเนี้ย
มันมีขวดเล็กเท่านี้ด้วย น้ำมันเหลืออยู่ใช่ไหม
หาแล้วมันจะให้ทอดแค่นี้นะ
เออ
เออคุณ กู อันตรายว่ะ หันถุงมือไปดิ
หาเหี้ยอะไร
ไฟดูดปะเนี่ย
ไม่ดู
จี โอ้ย
นี่สองอย่าง
เนี่ย
เอาไปทอด
พระเอกของเรา
ไปกินเลย
ไป
มามึงกินนะ
เฮ้ยอย่าบังกล้องครับอย่าบังกล้องหลบครับหลบ
บัง
อันตรายว่ะ
มีช้อนเยอะอยู่เนาะ
พร้อมเลย
ล้างพื้น
ทำให้มันสะอาดหน่อย
อย่าถ่ายวันนี้ด้วย
เออไม่เห็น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 
โอ้
เออ
เนี่ยนี่นะเราหมักอันนี้เสร็จใช่ป่ะเราก็จะเนี่ยหยิบมาทีละชิ้นแล้วก็ใส่
นี่ซูมเนี่ยซูม
ไหนๆซูม
เนี่ยเราก็จะหยิบมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
สมมติ
หยิบมาชิ้นอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ทุบๆแล้วก็คลุกๆแล้วก็ทอดเลย
ชิ้นใหญ่ แล้วก็ทอดเลย
แล้วก็แดก
ชิมแป้ง
โอ้
โอ้โห เออโอ้นี่ไง
มีสวยอยู่อันเดียว
ก็ได้อยู่เพราะมันเยอะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเธอเองมันจะได้เห็น
หยิบนี่เลยเหรอ โอ้เย็นยังเลย
เธอร้อนยัง เอามือมาดิ
เออกูว่ารอดแล้ว
ยัง
ไม่อยากรู้ป่ะ
มันรุน
เอาโมเดลที่ทำลงไปทอดแค่นั้น
เราต้องเอาให้น้ำมันร้อนมันแรงก่อนแล้วก็
ปั๊บปั๊บปั๊บเดือดเลยอ่ะ
เราให้มันร้อนก่อนแล้วก็เราค่อยปรับกลางปรับไฟกลางไม่งั้นแป้งมันจะไหม้แป้งมันจะสุกก่อนไก่แล้วมันจะไม่อร่อย
แล้วไฟก็จะลุก แล้วไฟก็จะลุกขึ้นมา อะไร
มีปืนด้วย
ปืนที่อะไรชื่อรับมีด
อ๋อกูรู้ปืนเฮีย
เพิ่งรู้ว่ามันใช้ไม่ได้ ไม่คมพวกมาฝนกับไอ้เหี้ยเนี่ยคมกว่า
เออพ่อกูว่าฝนกับไอหินนี่เลยแล้วก็ฟึบฟึบฟึบ
มา
ได้ละนี่มันเป็นแป้งก็แต่อันนี้ยังไม่สุก
ไหนกินให้ดูหน่อย เฮ้ย
แป้งเป็นรสชาตินะ
ไหนกินหน่อย
ยังไงบอกแล้ว คือ นี่เราจะทำงี้
ดู
เราจะทำงี้นะ เอาน่องก่อน น่องไปคลุก
ปึ๊บ
อย่างนี้
แล้วก็ทอดเลย เอ้ยหวานอยู่อร่อย
เฮ้ยอย่าบังดิอย่าบังให้
ตบแป้งนี่ได้อย่างนี้พอเลย
ว้า
อุ้ย
ว
เดี๋ยวใส่เอาจานมาทำทีละนิด
ลงเลยลงเลย
จะไปขยับมันนะ บอกอย่าเพิ่งขยับไปขยับมัน ไอ้เหี้ย
กูได้ยินอะไรขยับเลย
ไอ้เหี้ยลืมเบา
เอา
กลางกลางกลาง
โอเค
เอ้ยกินเหมือนโรตีเลย
มันพอแป้งมันผสมไงหมายถึง
นึกถึงอาบังว่ะ
เฮ้ย
อย่าให้มันติดกัน
KFC เตอร์ KFC
เฮ้ยได้กินแล้ว
เย้อยากกินไม่ใช่เหรอตอนแรก
เออ
KFC ปลอมอ่ะ KFC จีนนะรู้จักปะ
เดี๋ยวทำไก่น่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวไก่ชิ้นค่อยโยนลง
อย่าบังครับคุณนะครับอย่าบังครับถอยออกมานะครับ
ไหนไก่ทอดไก่น่องไหนวะ
มันจะมีชิ้นเล็กๆอ่ะอันชิ้นเล็กอะใช่มันจะเป็นไก่ที่พวกกูตัดไงไก่ตัดอย่าเพิ่ง
เอาไงไก่น่องนี่เหี้ย
ไม่รอให้พวกเฮี้ยนี่สุกกัน
โอ้โอ้ เดี๋ยวขอช่วยหน่อยดิสัตว์
มึงใช้กระชอนดิกระชอน
ใจเย็น
กระชอน
ช้อนไงวะ
เนี่ย บนหัวกูเนี่ย
มันตักทีละชิ้นไงบางอันมันยังไม่สุก เนี่ยดูบางอันมันใกล้สุกแล้วนะ
ถึงอาจจะไม่สุกก็ได้
เฮ้ยกูอยากกินกรอบๆอ่ะ
เอากรอบๆใช่ไหม
เออกรอบๆเลย ไม่เอานะไอ้เฮีย
อ๋อ มีถุงมือก็ดีนะ
มีปะ
ที่เนี่ยไม่มีหรอกถุงมือ
<laughs> ที่นี่ไม่มี ดูหน้าเชฟอาร์ตครับ
จริงจังเลย
เชฟอาร์ตหันหน้ามาหน่อยครับไม่เห็นหันเลย
นี่อันนี้มันยังไม่ค่อยสุกอ่ะ
เออ
แต่เนี้ยสุกละแน่ๆใช่ปะ
กระชอนกระชอน
อย่าพึ่งบางอันมันยังไม่สุกเพื่อน
อันไหนสุกแล้วมึงก็ใส่มันสิ
เออก็ใส่ในแค่อันเดียวแบบเนี้ย
โอ้โห
เอ้ยกูขอนี้ดีกว่า
มึงวางบนชาม
เอาวางไง
ไม่มึงอะวางชาม วางชามแล้วก็ค่อยเอาเนี่ยทีละอันทีละอันทีละชิ้น
อ๋อ นี่ได้ละ
เออวางไว้ตรงนั้นอ่ะไว้ตรงนั้นเอา มือเข้าไปเออนั่นแหละน้ำมันจะได้หยดใส่ในนั้น
มันได้ยังวะ
ไม่มั่นใจก็ลงทอดต่อ
แป๊บนึงไปอีกนิดนึง มันยังไม่ค่อยขนาดนั้นเว้ย หรือว่าแป้งมันขาวเกินไปวะ
ปกติวะ
เท่ากัน โอ้สวยมากเลยหอม
แล้วดูมือมัน บอกแล้วไงอย่าเล่นพิเรน
ล้างได้ล้างได้ อย่าเสื้อขาวอยู่อย่าเปื้อน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยดิ
อย่า
กินไหมเตอร์
เฮ้ย
อุ้ยเอ้ยอันนี้ได้นะอันนี้ได้ละ
นักบอกแล้วใช่ไหมอย่าเล่นพิเรน
นี่โอ้เดี๋ยวให้ดูให้กล้องดูให้กล้องดู ถือว่าสวย
สวยสวยสวยใส่จานเลยใส่จานเลย
อันนี้ได้ละ เดี๋ยวรอพวกนี้ก่อนพวกนี้มันมีตอนดับไฟไงตอนแรกมันไฟมันเปิด
อาร์ตเอาอันนี้ทำมาขึ้นนี่ กระเด็นวะเอ้ยมึงกลัวน้ำมันจะกระเด็นใส่น้ำมัน
เพิ่มไฟอีกนิดนึงนะวะนิดนึง มันตอนแรกไอ้ตัวที่มันเพิ่มไฟเปิดสุดอะไอ้ตัวนั้นมันแป๊บเดียวมันสุกเลย แต่ไหนเห็นไหม
เราต้องทอดอย่างเงี้ยแหละ
เออทีละนิดละ
มึงได้กิน KFC แล้ว
เราต้องใช้ไฟกลางไงถ้าไฟ มึงเข้าใจตรรกะว่าถ้าสมมุติใช้ไฟแรงอ่ะ แป้งอ่ะมันจะสุกก่อนเนื้อ แล้วเนื้อด้านในมันจะมีเดียมแรเลย
อ๋อมันจะแดงเลย
ตักมาทำไมอ่ะ
เห็นไหม
อ่ะกินดิกินดิ
ร้อนวะ
ทำไมไม่ติดวะ
กูก็ว่าทำไมมันไม่สุกวะ
เออขยับขยับไฟ
อร่อยไหมครับโอ้ยกรอบเลยเฮีย
อืม ข้างมาได้
หรือมันร้อนเกินไปวะ
มันไม่มีระบบแบบนั้นนะ มันเป็นเพราะมันเอาน้ำไปล้างอ่ะ ควรทอดอยู่แหละเพราะมันร้อนนะ เฮ้ย KFC แต่ร้อน
อันนี้ เออเฮ้ยไม่ได้ ทำมาถือกล้องดิ
เฮ้ยถ้ามีกระเทียมมันหอมมันนะ
อ่ะมึง ถือดิถือ เอ้ยเดี๋ยวมึงนี่แป๊บนึง
ถอดรองเท้าก่อนก็ได้
ฮะ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าเออถอด
มากูมาละ
นี่มาตรงนี้ เห็นปะ
เห็น
อันนี้น่าจะได้นะได้แล้วได้แล้ว
ยังยังยัง
ยังอีกเหรอเนี่ย
ยังก็คือยัง
ทำไมถึงยังครับ
น้ำมันมันร้อนนะเกิด
ฮะ
น้ำมันมันร้อน
เดี๋ยวนะ อันนี้มันยังไม่มั่นใจเหมือนกัน มันจับแล้วมันดูนิ่มๆไปหน่อย
แรงเกินไปปะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ครับ
หมดเลย
โอเคเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เออสุกแล้วนี่ไงสุกแล้วกูจิ้มเนื้อขาวแล้วนะ
เนื้อขาว
นี่ไง
ตอนทำมันก็เนื้อขาวไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
อะไรไม่สุก
นี่ไงดู
นะครับ
ขาวแล้วขาวแล้ว
หาแล้ว
ต้องโรยๆเหมือนเทมปุระ ให้แป้งมันสุกตลอดเวลาแป้งมันกรอบ
แล้วนั้นก็ไหม้เลย
อันนี้พอละเดี๋ยวทำไอ้ตัวนู้นต่อเลย อันนี้ได้ละ
เอาเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ว้าวน่ากินจัง
โอ้ ใช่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 เด็นน้ำมันก่อน
เสิร์ฟ เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟเสิร์ฟปุ๊บปุ๊บ
ได้ละ
ไหนโอ้
อย่าปาไฟมึงอะปาไฟมึงก่อน
เฮ้ยวางให้มันดูดีหน่อยดิ
ไฟนะ อาเมน
เนี่ยมันมีเสียงอยู่
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามัน
เสียงไฟช็อตปะ
อ่ะมึงโยนในนั่นชิ้นเนื้อลงเลย
เป็นแป้งนี่หว่าไม่ใช่เนื้อ
โอ้ยเหี้ย
มึงก็จับดูดี
เห็นปะยังทอดได้อยู่
แต่อันนี้ไม่สุกนะ
ก็กินแบบมีเดียมเลย
โอ้โห
อย่างน้อยก็โดนความร้อนนะ โอ้
อย่างน้อยกูยังไม่ตายอะ
หรือว่าตายแล้ว มึงก็แค่ลายต่อไปแค่นั้นเอง
อาร์ตจะรีบออกจากบ้านนี่ก่อนพร้อมกับบ้อง
อุ้ย ดูดูดู
เอ้ยเหมือนจะสุกนะสุกเร็วอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่มันไม่สุกเขาเรียกมันแป้งมันโดน
มึงหั่นของมึง
เพื่อน
เนี่ยสมบูรณ์แบบเลย
เออ
เพราะมันติดกันนั่นแหละ
หั่นไม่ดีแล้ว
เนี่ยมันติดกัน ไก่ก็เยอะ
เหลือแต่แป้งแล้ว
ยังจะเล่นอีก
กระเด็น
เก็บเก็บเก็บ
ไม่มีถ้วยเหรอ
ฮะ
ก็ใส่รวมนี่เลยไง
คิดว่ามันพอป่ะนะดู
อ๋อเฮีย
ที่เหมือนทอดปลาต้องโกะเลยโอเคเอ้ยพอ ต้อง test ดิสักชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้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 
หนังก็ได้หนัง
test ก่อน test ก่อน
ไม่ได้
ได้นะโอ้รสชาติได้
น้ำจิ้มมีไหมครับคุณแฮมครับ
นี่ครับน้ำจิ้มหมูกระทะครับ
มี เฮ้ยมันก็ได้อยู่แป๊บนึง รอแป๊บนึง
นี่
นี่เราทำกันเองโอ้ย
ตีดีตีตีตีดีดี
ของกู
ไปเอ้ยเดี๋ยวดิใส่ก่อนยังไม่ได้ใส่
นี่นะครับ
นี่ โอ้
เอามานี่ถามไปนะ
มันยังไม่สุกเลย
ยังไม่สุกไหนก็ทอดไปก่อน
จะเป็นไง จะเป็นไงวะ เอารอโทรศัพท์ของอาร์ตอ่ะ
iPhone vs น้ำมัน
อะไรจะสุกก่อน
ไอ้เหี้ย
ลองปะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันถ้าเอาลงไปทอดอ่ะมันยังถ่ายได้อยู่ปะวะ
เออว่ะ
หรือมันจะกรอบไปเลย ชิมครับชิมชิม มึงรู้ว่าที่มึงกินยังไม่สุก
มันร้อนว่ะ
โอ้โห
มันร้อน
ร้อนเทน้ำใส่ เห็นไหม
อืม
อืมอร่อย
อ๋อถือว่าได้เหรอ คือไก่ทอดเลยอ่ะ โอ้
เหมือนนี่เลยอะไรวะลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา
เออ เอาชิ้นก่อนป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวให้ชิมดูชิ้นหนึ่งเล็กๆเดี๋ยวเราสุกก่อนมัน มีช้อนไหมวะมันจะแรงเลย
อาจจะทำแป้งผมนะ
ไหน
นี่เหรอ
ตักไปแล้วนะเห็นป่ะ
อันนี้ test
บอกยังไม่สุก
เอิร์ธ
test ทั้งที่ยังไม่สุก
test เนื้อด้านในเฮ้ย ก็
เฮ้ย
ได้อยู่นะข่าวแล้ว
ไม่เห็นสุกเลย
ต้องให้แก้มมันเหลืองเหลืองเหลืองทอง
เออเหลืองทองเข้าใจปะ
นี่ไงเนี่ย ได้ปะ อุ้ย หอมหอม หอม
เออได้เลย
เดี๋ยวชิมหน่อย
กิน เป็นไงครับ
อืมเฮ้ย
เฮ้ย
ตับ
อะไร เนี่ยนะ
อืม อืม
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยเลยอร่อยเลย
เนี่ย ได้ อร่อยเลยเมื่อกี้ชิมกันแล้วอร่อยมากเลย
อืม ไม่เอาหรอ
ลองมา
ร้อนไอ้เหี้ย
ไม่
ไม่เป็นไรกูรู้ฝีมือตัวเองอยู่แล้ว
จืดไปเหี้ยไม่อร่อย
เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มมันก็อร่อย
อร่อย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 
มันจะชิมดูปะล่ะเนี่ย
อืมเห็นป่ะ กู
สี่ห้าเฮียก็หยิบมาเลยวะ
ร้อน อ๋อ
มา
ลองลองลอง
หันหน้ามาหันหน้ามา
ได้ปะพอได้ปะ
ร้อนร้อนร้อน
มันจืดไปนิดนึงแต่ได้
เอ้ยกินไปหลายรอบแล้วเฮ้ย
อืม เออสุดยอด
ได้
โอ้ย
แล้วก็แอบไปอ้วก เอาตักชิ้นที่เอ้ยน่ะมันมีชิ้นที่จะไหม้แล้วน่ะตักขึ้นมา
เอาเลยปะเอาเลยก็ได้เพราะว่ามันกินได้หมดละ
เอาเลยก็ได้เอาเลยก็ได้ แล้วน้ำมันก็หกใส่อาด
เพื่อรู้ว่าน้ำมันมันร้อนไหมเนี่ย
มันเป็นที่ใครกูก็รู้เนี่ยไอ้สัตว์
ปิดปากโอ้โห
เอาตะหลิวมา
ห่อกลับบ้านให้ไปด้วยเลย ให้กินไปเลย
น้ำไม่กิน
โอ้ยกรอบนะ
กลัวตาย
อาร์ตเอามือประคองหน่อยดิ
โอ้ย
ช้อนช้อน อืม
ไม่น่าแดก
เฮ้ย
โอ้ยเยอะนะ
โอ้เยอะเกิน
อย่าทำเป็นเล่นนะ
ไม่
นี่
เย็ดไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ไอ้
อะไร
เหี้ย
อ้าวพี่
ไม่นี่มันแป้งธรรมดานี่หว่า
อันนี้มันหนัง เอออันนี้แป้งเปล่า
แดกแป้งไหม โอ้โห
กรอบกรอบนุ่มมาก
เอาอ่ะค่ะ
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอะไรเนี่ย
น้อง
ล้างหมดเลยเหรอหมดเลยเหรอ
มือคือแป้งกระเป๋าอ่ะ
เอาแช่น้ำไว้ก่อนก็ได้มั้ง
เอาเลยมึง
ช่องพวกกูเองอะแป๊บ
เหี้ยเลย
เดี๋ยวจะถ่ายคนล้างจานเนี่ย เฮ้ย มึงอะ
อะไร
ล้างเสร็จยัง
เดี๋ยว
เร็วไก่จะหมดแล้ว
ไก่แม่งระเบิด
ไก่จะหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยขอล้างหน่อย
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ตกใจหมด
ล้างกระทะด้วยมึงอ่ะ
ปล่อยเลยแช่น้ำไว้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็มีคนล้างจานคนต่อไปมาน่ะ
ช่วยกันไอ้เหี้ยกินก็กินก็ช่วยกัน
ไปให้เหี้ยคนล้างจานเราไปกินกันดีกว่าไหม แต่มึงล้างจานด้วยนะ เฮ้ยห้ามกินก่อนดิ เฮ้ยคนล้างจานเสร็จยัง
อยู่แดกเลยเฮีย
ชิมมาชิมดูชิมดู
ไปตักข้าวกันดีกว่า
นี่ในไว้ละ
ลืมทัพพี
นี่ไงอยู่นี่เนี่ย ข้าวอยู่เนี่ย
ไม่ทัพพีเฮีย
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวหมดอีห่านี่
ไม่หมดไอ้เหี้ยเหลือเยอะ
โอ้โหโคตรเยอะมันเยอะจริง โอ้
อิตาลีมาส สวัสดีจ้า
นี่ นะ นะ
ฮะ
ทำกันเองเตอร์
อร่อยอ่ะ
เรื่องตบปากนะฮะ
แม่ไม่ทำมันหนูเนี่ย
ใช่ปะอร่อย กูตบปากอย่างนี้นะเต๋อเฮีย
อร่อยอร่อยอร่อย very good
เห็นปะแค่นี้เหมือนไก่ KFC ละ
บอกอยากกินไหมเหรอไก่ KFC
เนี่ยไก่ KFC จีนเนี่ย
ไม่ <laughs> ยอมยอมยอม
กินขา
อะไรเลย
กินได้อย่างนั้นมันไม่มันตัดไงมันหอมเลย
ไม่ บ้านกูไม่กินเนี่ย
บ้านกูก็ไม่กินนี่กูไม่ได้กิน
กินนี่แค่ไหนเลย
อะไรนะ
มันหอมเลยมันกินแล้วมันหอม
กินนี่แค่ ขา บ้านกูไม่กิน
เฮ้ยตอนแรกบอกคนที่ใหญ่ไม่คนที่แดก นี่มึงไงสัส
โอ้ย
ในที่สุดแกก็ยอมรับตัวเองสินะ
อืม
ขอรับประทานน่องมัน
เฮ้ยเหี้ยร้อน
นี่ฟังเสียงฟังเสียง
อืม
อร่อยเนี่ย เหมือน KFC เลยอ่ะ
เดี๋ยวมัน
อ้วกเหรอ
มาช่วยน้ำจิ้มไง
ต่อปากนะเอาดิ
ช่วยน้ำจิ้มเอาไง
โคตรเหมือน KFC อ่ะ
เนี่ยนะ
เอากินน่องเลย เนี่ย KFC จีนแดง
เลิกแค่น่ะ
สุกบ่
รู้
ให้น้ำจิ้มหน่อยเตอะ กูตด มันเยี่ยมเลย อร่อยมากเลย
อร่อยไม่อร่อยตบไม่อร่อยตบปากนะ
<laughs>
ไม่กลัวตบมึงเอง
เอาเข้าเลย กินได้หมดมันจะได้เนี่ยได้คุ้มกับที่เราเสียตังค์นะ
ของกูเนี่ยของพวกมึงเนี่ย
อืมอ่ะเอาไปโอ้โหพระจะกินเออ
เติมเลย เฮ้ย บัวสองชิ้นแล้วกันนะ
มึงเอาไปเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไขมันอุดสมองตาย
แล้วมึงเคยเห็น KFC เขาทอดกับกระเทียมไหมล่ะ
อันนี้กูสูตรแม่กูเนาะ
แล้วถ้าสูตรรูเตี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวรู้
ไอเตอร์จะโดนเหรอ
ทำไมมึงพูดอย่างเงี้ย
เตยโดนสูตรรูเตี๋ยว นี่พี่กับน้องแบ่งกันไงคนละครึ่ง
นี่เตอร์สูตรการแบ่งน้องบ้าง กระดูกสัตว์ ก้าง
ไม่
ก้างก้าง
หนัง มัน
หน้ามึงอ่ะ
ไม่ทำไม
แม่ด่าพี่ เจ้า
ไม่เอาไม่เอา
นี่แดกข้าวดีดิ
เอ้ยเป็นไร เป็นไรเพื่อน
มือน้อง
อ๋อ
อะไรพี่
เอาให้โรงพยาบาล
แล้วพี่เป็นไร
นี่เป็นพี่อ่ะหัดทำตัวอย่างให้น้องดูบ้าง
เฮ้ย
มึงสะอึกไอ้
แม่ตายแล้วช่วยด้วย มึงก็เป็นน้องเชียเลย
เดี๋ยว
เตอร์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 
เอาหน้ามัน
ไว้ มีใครเอาน้ำแข็งเพิ่มไหม
อ๋อ
หยิบเองดิ
เย้
เอาเปล่ามึงอ่ะ
เดี๋ยวอย่าไปแย่งมันอย่าไปแย่งมัน
เฮ้ย
เตอร์เอาอีกแล้วเตอร์ข้าวหกเต็มไปหมดเลยนะ ดูกินข้าวดีๆดิ
เออมึงใช่ไหม
ไม่มันเคี้ยวอย่างนี้เว้ย ไอ้อาร์ตมันเคี้ยวอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ลูกเป็นพี่หัดทำตัวอย่างให้น้อง
มึงเห็นใจกูบ้างดิ
เดี๋ยวแม่ดูดีเนี่ย แม่ มากินข้าวเร็วพี่ อ้าว
เตอร์ลองปลาติดคอเตอร์
เออกูกลัวปลาอยู่คอมันอะ
ถ้าก้างปลาติดคอตายโง่มาก ปลากระป๋องเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่มีก้างเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมันตายเพราะปลากระป๋องนะ
พี่ที่ไม่มีมารยาทเลยอ่ะไม่
ว่าพุ่งแน่ ว่าพุ่งแน่เหี้ย
ไก่หรือปลาหมึกเนี่ยเหี้ยเหนียวชิบหายเลย
ไม่สุกไม่ยิ่งงู